ถ้าปีนี้ปี หกห้า เรามีเงินอยู่ในธนาคารนะคะ สี่ร้อย ครั้ง เออ นะคะ แล้วก็ สองล้านบาทฝั่งฝากนะจ๊ะ ไม่ว่าวันนี้เราจะมีเงินกี่แบงก์ก็ตาม ดูเป็นรายแบงก์ก็พอ ถ้าแต่ละแบงก์ถึง แนะนำถ้าเรามีอาชีพแฝงอยู่ในนั้น ให้ยื่นแบบเสียภาษีครึ่งปีด้วย ภาษีครึ่งปีกำลังจะเกิดขึ้นกันยายน เพราะว่าวันนี้ครูเห็นแบบแวบๆแล้วนะคะว่า อ่ะ สรรพากรปล่อยแบบภงดเก้าสี่ออกมาแล้วนะคะ นี่ปล่อยมาแล้วนะจ๊ะ นี่นี่เก้าสี่เห็นไหมนะคะ ปล่อยมาแล้วนะคะ แสดงว่าภงดเก้าสี่เตรียมรองรับสำหรับผู้ที่มีรายได้ที่ต้องยื่นเสียภาษีครึ่งปี นะคะ ครูคะ เงินเดือนต้องยื่นครึ่งปีหรือเต็มปีอ่ะทุกคนตอบซิเงินเดือนยื่นเสียภาษีประจำปี แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆบอกว่าครูคะ เงินเดือนไม่พอกิน วันนี้หนูขอทำอาชีพเสริมจากการขายของ ใครขายหมวกจานดาวเทียมแบบครูริชี่ แน่นอนค่ะ อาชีพเสริมของเรา ถ้าเรามีเงินได้อยู่ในนั้น หกหมื่น บาท คนโสดนะ ไม่ว่าวันนี้พวกน้องจะมีเงิน สองล้านหรือไม่ก็ตาม ยิ่งมีต้องยื่น ถ้าไม่มีล่ะคะครู ถ้ามันไม่ถึง สองล้าน แล้วเงินฝากมันไม่ถึง สี่ร้อย ครั้ง หนูต้องยื่นไหม ครูจะถามกลับไปว่าอาชีพอะไร ถ้าบอกครูว่าครูคะหนูมีอาชีพ หนึ่ง เงินเดือน แล้วสองหนูรับจ็อบค่ะ ขายหมวกแบบครูเลยค่ะ ถ้าใช่ครูจะให้ยื่นเสียภาษีประเมินตัวเองเข้าไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการบล็อกตัวเองในวันข้างหน้าเหมือนกับว่าเราสร้างกำแพงไว้อะแล้วเราก็ปิดประตูใส่สรรพากร ถ้าเกิดสรรพากรมาตรวจเราปิดประตูเลยบอกว่ายื่นแล้วจะมาตรวจทำไมอีก <laughs> นะคะ ถูกไหมก็คือประมาณว่าเราต้องจัดการตัวเราเองก่อนว่า ยื่นแบบไปก่อนก่อนที่สรรพากรจะมาประเมินเราดีกว่านะคะ แล้วเกณฑ์ข้อสองคือว่าถ้าเราไม่ใช่คนโสดล่ะคะครูถ้าเกิดว่าหนูมีแฟนนอนอยู่ข้างๆนะคะ แล้วหนูก็จดทะเบียนสมรสกับเขาปีนี้พอดีเลย เพิ่งจะจดมาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์และช่วยกันทำมาค้ากิน หนูว่ามีอาชีพขาวก็จริงนะคะครูแต่ว่าหนูก็ให้แฟนอ่ะช่วยอยู่บ้านช่วยเอาของไปส่งให้กับลูกค้าหน่อย แต่เงินเข้าบัญชีหนูคนเดียวนะคะ หนูอยากจะถามครูว่าหนูต้องยื่นแบบเสียภาษีไหม ต้องยื่นค่ะ ในเกณฑ์ที่เรามีคู่สมรส ถ้ารายได้จากการขายหมวกแบบครูอยู่ที่ แสนสองครึ่งปีนะ เหมือนเดิมไม่สนใจว่าวันนี้เงินจะสองล้านหรือเปล่า หรือจะสี่ร้อยครั้งไหม หรือจะ สามพัน ครั้งไหม ถ้าใช่จากการที่เรามีอาชีพขายหมวกแบบครูนะ หรือบางบางคนอาจจะขายอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าใช่ยื่นแบบเสียภาษีครึ่งปีด้วยนะคะกำหนดยื่นกันยายน เดี๋ยววันที่แน่นอนอีกทีนึง เดี๋ยวครูจะประกาศให้ทราบอีกทีนึงว่าเฮ้ยหมายเหตุประกาศของสรรพากรออกมาแล้วนะคะว่าภงดเก้าสี่ ภาษีครึ่งปีสำหรับรายได้ปี หกห้า เขายื่น deadline กันวันไหน นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็เตรียมเก็บรายได้ก่อน แต่ว่าใครอยากจะได้ไอเดียการเก็บรายได้ นะคะครูคะหนูเป็นมือใหม่จริงๆเลยหนูอยากจะรู้ว่า step ของการยื่นเสียภาษีจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากตรงไหนแล้วหนูควรจะจัดทำเอกสารแบบไหนเอออย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดหนูมีข้อสงสัยว่าหนูยื่นไปหนูขอคืนได้ปะ เออแล้วหนูควรจะขอคืนควรจะทำอะไรยังไงอะถ้ามีข้อสงสัยแบบนี้นะคะอยากมาปรึกษาครูเป็น private ส่วนตัวเชิญเลยค่ะนอกจากครูจะพายื่นเสียภาษีครึ่งปีแล้วครูต้องพายื่นเสียภาษีประจำปีอีก แล้วคุยกันอีกทีนึงอ่ะไม่ใช่เหมือนว่าคุยกันแบบว่าปีหน้าปีละครั้งนะคุยกันยาวๆได้ถึงปีหกหกเลยหกเจ็ดขอคุยกับครูได้ไหมได้ค่ะ <laughs> ถ้าอยากคุยนะถ้าเกิดว่ายังยังไปไม่รอดอ่ะก็คือว่าครูคะหนูลืมไปแล้วในสิ่งที่ครูสอนครูช่วยสอนหนูอีกรอบนึงได้ไหมได้ค่ะสำหรับลูกศิษย์ วี ไอ พี private ครูสอนเกือบหมดทุกคนนะคะแล้วก็แล้วแต่ลูกศิษย์จะมีเวลาว่างเมื่อไหร่แสดงว่าการคุยส่วนตัวนะแก้ไขให้หลายคนเลยแม้กระทั่งสอนเขียนบิลแบบเนี้ย เนี่ยบิลสดแบบเนี้ยก็จะสอนเขียนว่าถ้าได้รับบิลสดแล้วบิลที่ชื่อสดนะ เราควรที่จะออกเอกสารอะไรรองรับชีวิตเราดีเพราะว่าถ้าเกิดใครจะเอาบิลที่ชื่อสดไปยื่นเสียภาษี ขอเตือนนะคะอย่าเพิ่งยื่นถ้ายังไม่ปรึกษาครูนะคะเพราะว่าเรากำลังจะควักมือเรียกสรรพากรถ้าใครจะใช้ต้นทุนจริงจะใช้ต้นทุนจริงทันทีต้องมีหลักเกณฑ์นะ หลักเกณฑ์นั้นไม่ยากใครไม่มีเอกสารอะไรนะคะมาขอครูได้ครูแจกให้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เทคนิคการเขียนครูคะเขียนยังไงช่วยสอนหน่อยครูจะสอนให้กับทุกคนอยู่แล้วนะจ๊ะอ่ะมาเจอกันในคอร์สนะคะอ่ะ add ไลน์ ไอ ดี ครูไว้ N O K R U S นะคะ ไลน์ ไอ ดี ครูนะคะหรือว่าส่งข้อความมาหาครูก็ได้เนาะหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาหรือว่าจะติดตามครูไปเรื่อยๆก่อนจนถึงแบบใกล้ๆยื่นเสียภาษีก่อนแล้วค่อยมาเจอกันเพราะว่าวันนั้นน่ะมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบร้อนแรงมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดมาวันนี้เตรียมตัวทันแน่นอนนะคะถ้าเกิดมาเดือนกันยาเนี่ยเตรียมตัวไม่ทันนะคะแล้วก็การประมาณการภาษีต้องเกิดขึ้นประมาณการต่ำไปอย่าหาทำนะคะ ประมาณการสูงไปเราเจ็บตัวเอาประมาณการแบบใกล้เคียงครูจะให้เทคนิคสรุปเทคนิคการประมาณการภาษีให้ว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้จดบันทึกอ่ะเราควรที่จะเริ่มต้น step ไหนดีเพราะว่าเราเป็นมือใหม่ในการยื่นเสียภาษีจริงๆและอยากทำให้มันถูกต้องนะคะหาไม่ได้ยากนะคะสำหรับการที่แบบ ถ้าเราอยากยื่นเสียภาษีครูเชื่อว่าหลายคนนะก็ดูจากช่องนู้นช่องนี้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้คุยส่วนตัวกับครูนะคะคุยไม่มี limit นอกเวลาราชการก็คุยค่ะ <laughs> นะคะอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันได้นะคะในคอร์สวันนี้ครูไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะมีคำถามอะไรก็ส่งตามหลังมาแล้วกันเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่นอนดึกพร้อมกันเนาะบ๊ายบายจ้า